นะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตให้ฟังนะครับ อ่า การสอนอาจจะตะกุกตะกักไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งสอนเป็นครั้งแรกนะครับ อ่า สิ่งมีชีวิต คืออะไรนี่คือสิ่งที่แรกที่เราต้องรู้ก่อน สิ่งมีชีวิตเนี่ยครับ หมายถึงสิ่งที่ต้องใช้พลังงาน และพลังงานนั้นต้องมาจากปฏิกิริยาเคมี หรือในร่างกายของสัตว์ชนิดของสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนจดตามเลยนะครับ นะครับ ต่อมานักวิทยาศาสตร์เขาจะเขาได้กำหนดคุณคุณสมบัติขึ้นมาเพื่อให้ใช้ในการแยกแยะระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ เขียนให้นะครับ แต่ผมขอเวลาเขียนนิดนึงนะครับ